ซื้อตู้เชื่อมของ weldfire วันนี้นะครับ ทางร้านเราจะแถมเครื่องเจีย 4 นิ้วของ zard ไปให้ฟรีๆเลยนะครับ กับราคาสินค้าช่วงเปิดตัวก็ไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ตู้เชื่อมตัวนี้สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กและสแตนเลสนะครับ ช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวการใช้งานให้ดู ส่วนอุปกรณ์ของแถมในชุดก็จัดเต็มตามภาพที่ได้เห็นเลยนะครับ ชุดใหญ่เลยนะฮะ ไม่ต้องไปหาซื้ออย่างอื่นเพิ่มเลย พร้อมเริ่มงานได้เลย เราเริ่มจากสายเชื่อมก่อนที่แถมให้ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 10 เมตร เป็นสีส้มนะครับ คีมจับหัวออกเซรามิกอย่างดี ข้างในเป็นทองแดงนะครับ สายดินที่แถมให้ก็จะยาวอยู่ที่ 3 เมตร แล้วก็จะมีแปรงเคาะขี้สแลกให้นะครับ เวลาเชื่อมแล้วก็เคาะขี้ออก มีถุงมือให้คู่หนึ่งนะครับ พร้อมหน้ากากเชื่อม ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน และที่เราแถมเครื่องเจียให้นะครับ จะเป็นของ zard ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปไม่ได้ตัวทั่วไป ความพิเศษของเขาสามารถปรับรอบได้นะครับ ก็คือเครื่องเจียตัวนี้สามารถหมุนรอบเร็ว ยันรอบช้าได้นะครับ เอาไปตัดขัดเจียเซาะได้สบาย ของแถมที่แถมในหินเจียนะครับ ก็จะมีที่ขันใบ ด้ามจับ บางใบนะครับ แป้นตุ๊กแกแปรงนะครับ มีใบกระดาษทราย เอาไปแปะไว้ขัดไม้ก็ได้นะครับ หรือว่าผ้าขัดสี เครื่องเจียตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเอาไปขัดสีมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะได้นะครับ เพราะเครื่องเจียเขาสามารถปรับรอบได้ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวให้ดูนะครับ ทั้งตัดขัดเซาะขัดสีมีให้หมด แล้วก็จะมีใบเจียเหล็ก ใบตัดเหล็กแถมให้แผ่นหนึ่งนะครับ ครบชุดเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันนะครับ weldfire MMA 650 มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน 3 ปุ่มปรับ พร้อมค่าบอกสถานะ 2 หน้าจอนะครับ วิธีการใช้งานคุณลูกค้าจะใช้กระแสไฟเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับปุ่มไปในทางทิศเดียวกันนะครับ 3 ปุ่ม ตัวเลขต่างกันไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเปิดเต็มแม็กก็คือ 650 นะครับ ตู้ตัวนี้คุณลูกค้าก็จะเชื่อมได้ตั้งแต่ 2.6 3.2 และก็ 4 มิลได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับ weldfire สีแดงสวยเลยนะครับ ตู้เชื่อมก็จะมีขอบพลาสติกกันกระแทกไว้4ด้าน ด้ามจับอยู่ข้างบน สินค้ามีรับประกันให้1 ปีนะครับผม ด้านหลังตัวตู้เชื่อมก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ท้าย และตู้ตัวนี้จะมีระบบสำรองไฟนะครับ ผมลองปิดสวิตช์ให้ดู พอเราปิดสวิตช์ปุ๊บประมาณ 5 วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงาน ป้องกันไฟช็อต ไฟตก ไฟกระชากถนอมแผงวงจรนะครับผม เดี๋ยวทางร้านเราจะทำการทดสอบตู้เชื่อม weldfire นะครับ โดยการเชื่อมลวด 4 มิลของยาวาต้า และทางร้านเราจะใช้สายเชื่อมยาว 15 เมตรเลยนะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพตัวเครื่องในการจ่ายกระแสไฟเขานะครับ เดี๋ยวถ่ายสายให้ดูเป็นวงกว้างนะครับ ยาวโค้งถึงคนเชื่อมนะครับ ไม่มีแหกตา แล้วลวดที่ทางร้านเราใช้จะเป็นลวด 4 มิลจริงๆนะครับ เดี๋ยวตอนเชื่อมเสร็จเราจะเวอร์เนียวัดให้ดูนะครับผม สุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวลองวัดลวดก่อนนะครับต้องวัดจากปลายก้นลวดนะครับ4 มิลนะครับผมของยาบาต้าเดี๋ยวเราดูรอยเชื่อมกันนะครับ สวยงามเลยครับ พอครับเดี๋ยวเราดูรอยเชื่อมกันนะครับ ทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับกับเนื้องานที่เป็นสแตนเลสและลวดเชื่อมต้องเป็นสแตนเลสนะครับ